สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคมปี 67 นะครับ ในคลิปนี้ก็จะขออนุญาตนะครับนำคำถามจากเพื่อนสมาชิกมาตอบผ่านทางคลิปนี้นะคำถามใน YouTube เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ แล้วผมก็ต้องขออภัยนะครับ เพื่อนสมาชิกที่อาจจะโต้ตอบค่อนข้างน้อยหน่อยนะเนื่องจากเรื่องของเวลานะครับในการทำงาน ก็เลย นำบางส่วนนะครับของคำถาม จากเพื่อนสมาชิกเนี่ยเอามาไล่ดูแล้วก็อาจจะ เอามาตอบนะครับในบางข้อที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวลองดูนะ ข้อที่1นะครับถามว่า ถ้าเผื่อว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับกำลังที่จะไปเดินวังบูรพาขากลับเนี่ยเอาปืนขึ้น MRT หรือ BTS เนี่ยได้หรือไม่ ข้อแรกนะครับ ตอบยังไงดี นะคำตอบนะครับของคำถามข้อแรกเนี่ยจะตอบว่าไม่สามารถนำพาไปได้นะครับเนื่องจากว่าอาวุธปืนเนี่ยเป็นวัตถุอันตราย นะวัตถุอันตรายนะครับถึงแม้นะครับเพิ่งจะไปซื้อปืนกลับมาจากร้านปืนเลยนะร้านปืนก็จะมีการห่อนะครับซีลให้อย่างดีแล้วก็ไม่มีเรื่องของกระสุน แต่ก็ไม่สามารถที่จะนำพานะครับในระบบขนส่งสาธารณะแบบนี้ได้เป็นข้อห้ามเลยนะครับไม่ได้ นะหลีกเลี่ยงนะครับไปใช้ช่องทางอื่นอาจจะเหมารถนะครับอาจจะเป็นแท็กซี่หรือว่า คือใช้การเหมารถโดยที่เป็นการส่วนตัวนะในการนำพาไปนะครับเพราะนั้นไม่ได้บางคนก็อาจจะใช้การหลบเลี่ยงนะซึ่งเสี่ยงนะผมก็บอกว่าค่อนข้างเสี่ยงถ้ามีการตรวจพบเจอก็มีความผิดทันทีนะครับเพราะนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ เรื่องของการนำพาปืนนะครับไปที่ระบบขนส่งสาธารณะหลีกเลี่ยงนะครับ ต่อไป ข้อต่อมานะครับข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า สวัสดีครับผม ขออนุญาตนะครับเรียนปรึกษาหน่อยครับผมมีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งมีหน้าที่นะดังต่อไปนี้ก็บรรยายไปนะครับปรากฏว่ามีบ้านลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ต่างๆนะครับบางที่ก็คุ้นเคยบางที่ก็ไม่คุ้นเคยหากผมพกปืนใส่กล่องโดยการแยกแมกกาซีนออกจากตัวปืน และกล่องปืนนะครับเนี่ยใส่กุญแจเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะวางไว้ใต้เบาะฝั่งคนขับ นะแล้วก็นำแมกกาซีนเนี่ยเก็บไว้นะครับในลิ้นชักก็คือแยกออกจากกัน นะแยกจากกันแบบนี้สามารถทำได้ไหมครับ นะต้องกราบขออภัยด้วยครับพอดีผมสงสัยปรึกษาใครไม่ได้ครับ ตอบคำถามข้อนี้สรุปก็คือมีหน้าที่เนี่ยเดินทางต่างจังหวัดบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าบางท้องที่เนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงนะอยากจะมีอะไรที่มันอุ่นใจก็คือเรื่องของอาวุธปืนแต่การนำพาไปเนี่ยเขาก็ฉุดคิดขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะถ้าเผื่อว่าเราเอาตัวปืนไปด้วยก็น่าจะอุ่นใจน่าจะดีนะแต่ที่ว่าจะเอาไปแบบตรงๆเลยเนี่ยจะมีความผิดแบบชัดเจน นะแล้วก็คุ้นๆว่าถ้าเผื่อว่านำปืนไปด้วยเหตุจำเป็นและเร่งด่วนเนี่ยก็อาจจะรอดในเรื่องของความผิด มาตอบกันนะครับว่าอย่างไร คำตอบนะครับในคำถามเนี่ยมันค่อนข้างมีความละเอียดอ่อน ต้องค่อยๆมองนะค่อยๆมองนะครับถ้าเผื่อว่าไปในสถานที่ที่มันคับขันนะมีเหตุนะครับจริงๆมีความไม่สงบจริงๆอันเนี้ยยังพอคุยได้แต่ก็ถามตอบอีกว่าถ้าเอาปืน นะเอาปืนไปนะครับแต่ว่าใส่กล่องล็อกกุญแจไว้อย่างดีแยกแมกกาซีนนะครับถ้ามีเหตุคับขันจริงๆเนี่ย จะทันไหม คำตอบคือไม่ทัน นะไม่ทันนะครับสู้ไม่เอาไปยังจะสบายใจกว่า นะถ้าเผื่อเอาไปแล้วเนี่ยกว่าจะมาประกอบกว่าจะเปิดแม่กุญแจนะครับทำอะไรต่างๆเนี่ยตายนะก็ไม่ทันนะเอาไปเพราะว่าอุ่นใจแต่ใช้งานจริงเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะครับอาจจะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้อง เสี่ยงวัดดวงถ้าจะนำพาไปจริงๆปืนนั้นก็น่าจะนะมีความพร้อมที่จะใช้ต่อสู้ ในเหตุการณ์ที่มันคับขันนะครับเส้นทางที่มันแบบมันเปลี่ยวจริงๆนะ ผมแนะนำไปเนี่ยก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการกระทำความผิดนะครับตามพรบอาวุธปืนมาตรา8ทวี นะปืนพกพาพร้อมใช้นะครับผิดแน่นอนถ้าเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ท่านสามารถที่จะดำเนินคดีได้อย่าง 100% เราก็เถียงไม่ออกด้วยนะจะไปสู้ว่ามันเหตุจำเป็นเร่งด่วนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผิดเต็มๆนะแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับระหว่าง กลัวนะครับโดนจับกับชีวิตของเราเราก็เลือกตัดสินใจแล้วก็วัดดวงเอาชีวิตเราเราเป็นคนเลือกเราเป็นคนกำหนดเองว่าจะให้มันไปทางไหน นะตอบยากนะครับอันนี้ตอบยากผ่านนะครับเป็นข้อที่2น่าสนใจนะน่าสนใจนะครับต่อไปครับข้อที่3ครับ เขาบอกว่า ถ้าสมมติว่ามีเหตุจำเป็นและเร่งด่วน ที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง และผู้หญิงตัวคนเดียว นะเน้นว่าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะครับ เขาบอกว่าคงกลับมาเอาปืนที่บ้านเนี่ยไม่ได้แน่ๆนะชีวิตจริงเหตุจำเป็นและเร่งด่วน ไม่ใช่ว่าจะรู้กันล่วงหน้าแล้วเขาก็พูดต่อนะครับว่าพวกโจรขโมยคนร้ายเนี่ยเขาไม่ได้มานึกถึงนะครับเรื่องของข้อกฎหมายอยู่แล้วนะกลายเป็นว่ากฎหมายเนี่ยสร้างความลำบากให้กับ คนสุจริต ถ้าเจอเจ้าหน้าที่ดีๆมองเจตนาดีๆก็โชคดีไป นะแล้วก็เหมือนเป็นเชิงตัดพ้อนะครับทำไมผมถึงเลือกเอาข้อเนี่ยมาพูด นะ มันคือความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยจริงๆนะ สมาชิกผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีท่านเนี่ยท่านพูดได้ค่อนข้างเรียกว่าตรงใจ บอกว่าตรงใจผมมากนะในการเดินทางไปนะครับเอาปืนไปด้วยมันก็ผิดกฎหมายแต่การที่เอาปืนไปที่บ้าน นะมันเกิดเหตุจริงๆเนี่ยวนรถกลับไปเนี่ยไม่ทันเพราะว่าเหตุมันเกิดขึ้นต่อหน้า แต่ว่าโจรผู้ร้ายเนี่ยไม่ได้นึกถึงตรงนี้นะครับเขาพร้อมที่จะกระทำความผิด นะทำยังไงนะครับก็ทำใจเพราะว่ากฎหมายเราเนี่ยเป็นเช่นนี้นะหน้าที่ของพวกเรานะครับผู้ซึ่งครอบครองปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็อาจจะช่วยกันผลักดันนะครับอะไรบางอย่างที่มันมีประโยชน์กับคนที่มีปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายให้มันมีช่องทางที่พวกเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานตัวปืนได้อย่างเขาเรียกว่า ยืดหยุ่น นะไม่ใช่ว่าผิดเสมอไป นะเนี่ยต้องช่วยกันนะครับเป็น ข้อที่3นะครับต่อไปครับข้อที่4ครับสอบถามครับพี่ นะเรียกผมพี่นะครับพอดีผมเนี่ยมีความฝันอยากจะเปิดร้านปืนจะต้องทำอย่างไรบ้างหรอครับอยากได้ความรู้ครับโอ้โห น่าจะ ยากหน่อยนะครับร้านปืนในการเปิดเนี่ยต้องมีการขออนุญาตนะในการประกอบกิจการนะครับซึ่งผมทราบมาว่าในปัจจุบันนี้จะไม่มีการนะครับเรียกว่าเปิดร้านใหม่เพิ่มเข้ามา ส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะเป็นโควต้าจากร้านเดิมๆถ้าเผื่อว่าเราจะไปสืบทอดต่อกิจการนะครับจากร้านปืนเนี่ยก็สามารถกระทำได้แต่ว่าทุนทรัพย์ที่ต้องใช้ผมคิดว่าจะต้องไม่ต่ำกว่า10ล้านบาท จะต้องไม่ต่ำกว่า10ล้านบาทนะครับในการที่จะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้าอาวุธปืนในเมืองไทยนะถ้าพอจะกระทำได้อาจจะเปิดเป็นร้านปืนบีบีกันที่ต้องขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะขอใบป.2 นะครับนำเข้าขอใบป.5 นะครับในการที่จะจำหน่ายอันเนี้ยพอกระทำได้แต่ถ้าเป็นอาวุธปืนจริงๆผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับน่าจะไม่ได้ นะ สรุปก็คือถ้าอยากจะเปิด ก็ต้องไปซื้อกิจการต่อจากคนที่มีใบอนุญาตอยู่แล้วนะเปิดใหม่ไม่ได้นะครับ ข้อต่อมานะครับอาจารย์ครับทำไมถึงขอป.3 ยากจังครับนะครับถามสั้นๆนะครับตรงนี้ เหตุที่ขอป.3 ยากนะตรงนี้มันอาจจะมีหลายปัจจัย นะให้เราเนี่ยมาคุยมาวิเคราะห์กันนะครับบางที่ก็อาจจะไม่ได้ยากมากบางที่เนี่ยเรียกว่าไม่อนุญาตเลย ปิดประตูต่อฝาโลงนะครับคืองดทุกกรณีไม่อนุญาตก็มีบางท้องที่เนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานนะพอสมควรนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละท้องที่ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นถ้าเผื่อว่า ท้องที่นั้นอยู่ติดกับเขตอนุรักษ์นะสัตว์ป่า ปืนยาว.22เนี่ยจะถูกบล็อกเอาไว้ไม่อนุญาตหรือถ้าจะอนุญาตเนี่ยคือต้องใช้เอกสารหลักฐานที่เขาเรียกว่าพอสมควร นะปกติเนี่ยจะไม่อนุญาตแต่อาจจะอนุญาตนะครับขนาดปืนอื่นๆเนี่ยได้ปกติ นะก็เป็นไปได้นะครับหรือบางท้องที่นะก็ไม่อนุญาตนะครับอาวุธปืนอย่างเช่น.357 .45 .44 แมกนัมแต่ว่าปืนขนาดอื่นเนี่ยอนุญาตได้ปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอิงกับนโยบายตามท้องที่นั้นๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับท่านนายอำเภอด้วยนะตอบได้ยากมากนะครับ ต่อไป เขาบอกนะครับ ช่วยกันแก้กฎหมายให้สามารถพกพาอาวุธปืนไว้ในรถยนต์โดยไม่ผิดกฎหมายดีกว่าถือว่าเป็นที่ละโหฐาน คิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับการที่จะนำพาปืน นะการนำพาก็อาจจะมีความพร้อมใช้อาจจะอยู่ใน condition ที่2นะปืนนะครับบรรจุ ลูกแล้วก็เสียบ magazine นะครับในตัวปืนไว้ถ้ามีเรื่องก็ชักยิงนะครับหรืออาจจะคอน1หรือจะคอน3และไม่มีความผิดคิดเห็นอย่างไรนะผมว่าข้อเนี่ย มันมีหลายมุม มองมากนะครับปืนเนี่ยถ้าอยู่กับคนที่ดี มันจะนำพาสิ่งที่เป็นประโยชน์นะถ้าเผื่อไปเจอนะครับเหตุการณ์เนี่ยต่างๆที่มันเป็นการประทุษร้ายนะครับเจอโจรขโมยเราก็สามารถใช้ปืนเนี่ยช่วยได้ แต่กลับกันนะนะครับ คนที่มีปืนไว้บนรถแล้วอาจจะมีการดื่มสุราขาดสตินะเรียกว่าสติสัมปชัญญะ เลือนลางนะครับแล้วก็ด้วย นิสัยของเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนแบบนี้การที่มีปืนอยู่บนรถนั้นย่อมอันตรายแบบมากๆอันตรายมากนะครับแล้วถ้าเผื่อว่าเขาเกิดใช้ปืนกระบอกนั้นที่อยู่บนรถเนี่ย ยิงนะคู่อริหรือว่าด้วยการบันดาลโทสะ นะแล้วก็คนอื่นเนี่ยก็มีปืนเช่นกันนะก็กระหน่ำยิงนะครับคนที่ก่อเหตุแบบนั้นมันก็จะอีลุงตุงนางวุ่นวายมากวุ่นวายผมก็มองว่าในการที่จะพกพาเนี่ยอาจจะอนุญาตนะครับเป็นรายกรณีไปเหมือนเมื่อก่อนที่ทำกันก็คือจะต้องมีใบป.12 แล้วก็อนุญาตเป็นรายบุคคล ไม่ใช่ทุกคนจะมีได้จะต้องเฉพาะบุคคลจริงๆนะอันเนี้ยพอเห็นด้วยนะแต่ถ้าเผื่อว่าให้ทุกคนเนี่ยมีปืนอยู่บนรถเนี่ยอาจจะพูดยากหน่อย นะวนกลับไปนะครับอยู่ในมือของคนดีโอ้โหสุดยอดนะเป็นสิ่งที่ควรส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้เกิดขึ้นแต่กลับกันนะครับคนในสังคมนี้จะเป็นคนดีทั้งหมดไหมก็ตอบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่มีทั้งคนดีและคนไม่ดีถ้าสมมติว่าตกอยู่ในมือคนไม่ดีจบ นะทุกอย่างนี่คือโอ้โหเดือดร้อนวุ่นวาย นะครับ ต่อไป ค่อยๆดูนะครับอันนี้ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะ แล้วก็เป็นเรื่องของการใช้บีบีกันนะครับในเชิงของการป้องกันตัว เดี๋ยวขออนุญาตนะเอาสักกระบอกหนึ่ง ประมาณนี้ปืนบีบีกันนะครับ เป็นคลิปที่ผมเนี่ยทำว่าใช้บีบีกันป้องกันตัว นะ เขาก็ มาคอมเมนต์นะครับว่าผมงงนะยิงเข้าหน้ามันจะป้องกันไม่ได้ยังไงงงมาก นะแบบนี้ที่ผมทำนะครับเรื่องของความเร็วของเม็ดกระสุนแล้วก็เรื่องของแรงปะทะนะผมก็ได้ตอบนะครับกับสมาชิกท่านนี้ไปนะครับว่า ในเรื่องของการใช้งานนะครับเชิง หน้าสิ่วหน้าขวานนะครับเชิงของจริงชีวิตจริงถ้าโจรเนี่ยมีอาวุธจริงๆเข้ามาเนี่ยแล้วเราไปงับบีบีกันเนี่ยไปสู้กับเขานะ ค่อนข้างเสี่ยง นะค่อนข้างเสี่ยงนะครับสมมุติว่าตัวโจรเนี่ยมีอีโบะนะครับ หักลำไทยประดิษฐ์ นะสักกระบอกหนึ่งนะครับประมาณนี้นะ แล้วเราก็มีบีบีกัน แบบนี้จบเลยนะครับยิงสาดมาโป้งเดียว นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ยิงก่อน ถึงแม้นะเราเนี่ยมีสิทธิ์ยิงเขาก่อนนะครับแต่เขาเนี่ยไม่ได้อันตรายถึงแก่ชีวิตหรือว่าจะทำให้หยุดชะงักนะแบบหมดสภาพไม่ใช่นะครับเพียงแค่อาจจะตกใจนะครับด้วยความเจ็บแต่เขาเนี่ยซัดมั่วๆมานะครับตู้ม เจ้าของเกมนะจบเลยนะครับชีวิตผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ใช้อย่างอื่นนะดีกว่านะครับใช้มีดใช้ไม้นะครับใช้อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ปืนของเล่นบีบีกันแบบนี้หรือถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยผมก็แนะนำนะครับตอนท้ายคลิปว่าจับบีบีกันเนี่ย แล้วก็ฟาดนะครับไปที่หัวเนี่ย ยังจะดีสักกว่าใช้กระสุนเนี่ยยิงออกไป นะแบบนั้นนะครับแบบนั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องของมุมมองผมเพียงแค่เป็นห่วงนะครับว่าถ้าเกิดใครบ้าจี้นะครับนึกเอาไปใช้จริงๆเนี่ย แล้วเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยคือชีวิตนะครับ reset ใหม่ไม่ได้นะเพราะนั้นของเล่นกับของจริงเนี่ยควรแยกออกจากกันอย่าเอาไปยุ่งกันนะครับ ต่อไปนะ บอกว่า อันนี้เป็นคำถามนะครับที่ผมเนี่ยไม่อยากจะตอบและผมก็จะลบทิ้งทั้งหมดเลยนะครับอาจารย์ปล่อยไหมปล่อยไหมครับสนใจติดต่อยังไงขายไหมครับราคาเท่าไหร่ คำเหล่านี้นะครับผมต้องขออนุญาตและขออภัยนะครับคนที่ถามมานะผมจะทำการลบทั้งหมด ไม่ตอบ นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีอาชีพทางด้านค้าขายอะไรเกี่ยวกับอาวุธปืนเลย หรือว่าค้าขายอย่างอื่นไม่มีอาชีพหลักผมคือการรับราชการเป็นคุณครูนะครับเพราะนั้นใครมาทักถามผมอะไรแบบนี้ขออนุญาตลบทั้งหมดนะครับแล้วยิ่งใน Facebook เนี่ยยิ่งหนักเลยนะแจ้งก็แล้วบอกก็แล้วนะครับส่งแคปหน้าจอที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับในเฟซว่าไม่มีการซื้อขายถ้าให้เกียรติกันก็อย่าถามนะครับเรื่องแบบนี้นะก็ยังดึงดันถามอีกแบบนี้คือบล็อกเลย นะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะอันนี้บล็อกจริงๆไม่ควรถามเพราะว่าผมไม่ใช่ร้านปืน แล้วก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเกี่ยวกับการซื้อขาย ในเรื่องของอาวุธปืนหรือสิ่งอื่นใดไม่มีนะครับ แจ้งเพื่อทราบนะฮะต่อไป เขาบอกต่อนะครับว่าขออนุญาตปรึกษาอาจารย์ครับผมไปยื่นเอกสารขอป.3 สิทธิสวัสดิการ เสมียนไม่ยอมรับเอกสารฉบับจริงเอาไว้เลย ขีดเส้นใต้คำว่าฉบับจริง นะ ถ่ายแค่สำเนาแล้วก็เงียบไป ในการยื่นเอกสารทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะการขอป.3 เนี่ยมันจะมีเรื่องของ สำเนาบัตรราชการหนังสือรับรองนะครับความประพฤติแล้วก็ทะเบียนบ้านใช้สำเนาถูกต้องแล้วดีแล้วนะครับที่เสมียนหน้าห้องเนี่ยไม่ได้ยึดตัวจริงไว้เดือดร้อนนะครับใช้เฉพาะสำเนาอย่างเดียวนะ ขั้นตอนเขาถูกต้องแล้วที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับนายอำเภอ นะขึ้นอยู่กับคิวนะครับว่าจะได้ช้าได้เร็วขนาดไหนอันนั้นก็ต้องค่อยๆติดตามเอา นะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เมื่อไหร่จะมีการนำจด หมายถึงว่าพวกปืนเถื่อนนะครับต่างๆเนี่ยหรือว่าที่เป็นข่าวเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริง นะครับผมทำคลิปเอาไว้ประมาณสักมิถุนาปี66อยู่ในช่วงนั้นนะครับเรื่องของการขึ้นทะเบียนการนิรโทษกรรมอาวุธปืนเถื่อนนะครับตอนนี้ก็นิ่งแล้วก็เงียบอยู่ นิ่งแล้วก็เงียบนะครับถามความเห็นผมว่า มันควรจะให้มีไหม มันก็ตอบยากนะ ส่วนตัวผมชอบนะครับปืนไทยๆชอบมากแต่ผมชอบนะครับในส่วนของที่มันมีนะครับตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผมจะไม่ค่อยส่งเสริมหรือเห็นดีเห็นงามด้วยในเรื่องของการที่ผลิตปืนขึ้นมาใหม่ นะ อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นอกจากว่าจะมีการขออนุญาตจัดตั้งเป็นโรงงานผลิตปืน จริงๆเลยนะแล้วก็มีการทำ R&D นะวิจัยและพัฒนานะครับใช้วัสดุที่แข็งแรงทนทานแบบนี้โอเค แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นงานนะครับแบบ ทำกันเองนะตามมีตามเกิดเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าอันตรายนะอันตรายนะครับ ก็เลยตอบว่าถ้ามันสามารถนำจดได้ก็อยากให้เกิดขึ้นในกรณีที่เป็นปืนจากบรรพบุรุษนะครับอาจจะด้วยทะเบียนป.4 หายนะครับแต่ตัวปืนเนี่ยมีครอบครองมาอยู่แล้วนะสืบทราบได้มีที่มาที่ไปชัดเจนอย่างเงี้ยควร นะก็เอาประมาณนี้นะครับ ต่อไปอีกหน้าหนึ่ง นะ เขาบอกว่า ผู้ซื้อปืนจะต้องจำกัดอายุไหมครับ จำกัดไหมคนซื้อปืนนะครับหมายถึงว่าปืนจริง นะปืนจริงนะครับปืนพวกที่ใช้ดินขับต่างๆอันนี้คือปืนบีบีกันนะครับถ้าเป็นปืนจริงเนี่ยจะมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อันนี้คือตาม wording นะครับในเรื่องของข้อกำหนดแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะให้เหมาะจะให้ดีเนี่ยผมก็ว่าประมาณสัก 25 ขึ้นไป กำลังสวยนะหรือว่า 30นะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแต่จะตอบว่าคนที่มีอายุ 18 17 อะไรแบบนี้มีวุฒิภาวะเทียบเท่ากับคนที่อายุ 30 เนี่ยมีไหมตอบว่ามีนะครับมีนะคนที่เรียกว่าครอบครัวเนี่ย อบรมมานะดีมากๆนะครับแบบนี้ก็คือจะมีวุฒิภาวะที่ดีมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป ใช้ค่าเฉลี่ยนะครับของคนทั่วไปเนี่ยคนที่มีอายุเยอะๆเนี่ยมันก็จะผ่านนะครับเรื่องของประสบการณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่ายิ่งอายุเยอะเนี่ยการควบคุมนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะกระทำได้ดีกว่าเด็กๆอันนี้คือเรื่องของค่าเฉลี่ยนะ20 ปีหรือว่า 25 ปีขึ้นไปเนี่ยกำลังสวยนะครับจำกัดอายุถึงเท่าไหร่ นะไม่จำกัดนะครับจะเป็น 90 ก็สามารถขออนุญาตได้ถ้าเผื่อว่านายทะเบียนเนี่ยอนุญาตเพราะว่าไม่ได้เขียนตามข้อกำหนดไว้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะถามนะครับว่าจะขอไปทำไมนะครับอันนี้ก็แปลกนะครับสมมติว่าอายุ 90 ปีเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีใครขอแล้วแต่ไม่จำกัดนะถ้านายทะเบียนอนุญาตก็สามารถที่จะขอได้นะครับ ผ่าน ต่อมานะครับอันนี้เป็นคำถามข้อท้ายๆแล้วนะสั่งซื้อได้ไหมสนใจอย่างมาก ลบหมดนะฮะไม่มีข้อยกเว้นนะครับไม่ตอบด้วยนะขออนุญาตลบนะครับ นะตรงนี้นะครับแล้วก็ถามต่อว่าอยากได้ทำยังไงครับประชาชนธรรมดาอันนี้คนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งบอกว่ามือใหม่ควรทำอย่างไรครับอยากมีไว้ในครอบครองอันนี้โอเค นะถือว่าเจตนาดี นะ ในเรื่องของการที่จะซื้อปืนหรือจะครอบครองปืนเนี่ยมันก็มีกฎหมายนะครับตามพรบอาวุธปืน 2490 ก็คือคนที่จะครอบครองปืนจะต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนคือต้องยื่นเรื่องขอป.3 นะไปตามขั้นตอนนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ลองค้นนะครับคำว่าขอป.3 ไปใน YouTube นะฮะมีทั้งผมแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยทำเอาไว้ศึกษาดูนะครับจากตรงนั้นนะฮะต้องขออนุญาตทุกครั้งไป นะครับทุกครั้งเลยนะ ต่อไปนะครับสอบถามครับ จุด357ประชาชนสามารถขอมีไว้ได้หรือไม่ครับคำตอบคือได้357แมกนัมจุด45 ACP จุด44แมกนัมได้หมดนะครับแต่เขาก็จะต้องวงเล็บไปนิดนึงว่าเพื่อการกีฬา ส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้น นะขอได้นะครับขอได้ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับถามว่าขอสอบถามหน่อยครับว่าจุด22เนี่ย ลำกล้องเกลียวไหมครับ ถามแบบนี้มันก็ชวนให้คิดถึงสิ่งผิดกฎหมายทันทีนะเกลียวไหมครับนะคัดตอบไหมครับไอ้นู่นนี่นั่น มันค่อนข้างเสี่ยงนะคำถามแบบนี้ ปืนส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเกลียวในลำกล้องนะส่วนใหญ่นะครับนอกจากปืนลูกซองที่มันยิงกระสุนนะครับพวกเม็ดลูกปลายลูกโดดอันนี้ไม่ต้องมี นะเพราะฉะนั้นตอบว่ามีเกลียวในลำกล้องนะครับมีนะ ประมาณนี้นะครับผมก็คัดเลือกมาเนี่ยนะครับมีค่อนข้างเยอะมากนะผมเนี่ย อาจจะไล่ตอบได้ไม่หมดนะครับก็ต้องขออภัยไปอย่างสูงนะครับก็จะพยายามนะพยายามเข้ามาดูนะครับโอเคก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะจะทำอะไรกับปืนก็ต้องให้มันถูกต้องตามกฎหมายอะไรที่มันมีความเสี่ยง ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะอย่าไปเอาความเสี่ยงเนี่ยมาไว้ที่ตัวเลย แต่ถ้าเผื่อว่ามันจำเป็นจริงๆนะอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเองนะครับชีวิตเป็นของเราเราเลือกเองได้ นะฮะโอเควันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ